เราตัดสินใจนะตัดสินใจเราอยู่ที่นี่หลายคนคล้ายๆกันเลยเราอยู่คนเดียวนี่ ย้ายจิตเกาะกันย้ายเรื่องกันย้ายคุกคลีกันนะจิตไม่วิเวกจิตไม่มีกำลังนี่ นี่ละ ก็เรียกว่ากายวิเวกนะ แล้ววจีวิเวกนาทีนี้ในระหว่างที่พระเทศไปนะอย่าให้คุยกันนะเสียงก็อบกึบตะกบคำพระที่เทศนะ กังวลแก่คนอื่นที่ได้ทำความเพียรนี่ เรียกว่าวจีวิเวกนะ มโนวิเวกนาทีนี้น้ำใจนะ มาเข้าอารมณ์ความสงบนะสงัดนะ คือหมายความว่า จิตเปลี่ยวจิตว่าเวนะ ความว่าเวความเปลี่ยวอันนี้ราคาสูงที่สุดนะ ชำระจิตของเราให้บริสุทธิ์นะนิวรณ์ห้ามันสิงอยู่ในจิตของเรานี่อัปรีอย่างไรนะมันคลายออกไปด้วยอำนาจ มโนวิเวกนะเปลี่ยวนะ ในประการองค์สมเด็จพระพุทธภาคท่านห้ามให้คิดถึงอดีตนะอดีตอันใดนะตัดกระแสนะอย่าไปคิดไปนึกมันล่วงมาแล้วเนี่ย ไปคิดมันนึกมาแล้วมาทับปัจจุบันอ้าวโง่เก่าเตาตูนถ้าอดีตคืนไปกินหมดแล้วเนี่ยกำลังนะ นี่แหละองค์สมเด็จพระพุทธให้ละอดีตนี่นะ ส่วนอนาคตก็เหมือนกันสิ่งใดไม่มาถึงเราอย่าค้นคว้าอย่าคิดอย่านึกมาทับปัจจุบันนะ สิ่งใดยังไม่มาถึงเราอย่าคิดอย่านึกนะเขาเรียกว่าสมบัติบาสมบัติบานี่ มาทับปัจจุบันเอาอดีตอนาคตมันกลืนมันกินหมดแล้วเนี่ยกำลังของจิตนะ ทีนี้หัวใจโง่เง่าเต่าตูนซะแล้วนี่ นี่แหละองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคให้ละอดีตให้ละอนาคตนะ เข้าปัจจุบันปัจจุบันนายปฏิเลิกธรรมะในปัจจุบันนะนั่นกล่าวคือพุทโธพุทโธนี่ ทำพุทโธให้มากเลยนั่น และอีกประการดังเรานิมนต์องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเข้ามาในเรือนของเรานะ ในใจของเรานะเราต้องทำใจให้สะอาดเรือนทั้งเรานะ มา ทำให้สะอาดนะอย่าไม่กลิ่นนะนี่ แล้วก็ปูอาสนะให้พระองค์ ประทับนี่นั่นเรือนของเราเรือนของเราเนาะนี่และอีกประการองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนิพพานมีสามชนิดเนี่ย กายพระองค์เป็นนิพพานนั่น จุดเผาพระองค์ลงไปแล้วมันหดในธาตุพระองค์นะนั่น นี่กายพระองค์เป็นนิพพานแม้พระองค์อยู่ณที่ไหนนะนั่นลุกขมลใต้ต้นไม้นั่นพระนิพพานอยู่ในใต้ต้นไม้นั่น บางครั้งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอยู่ปราสาทนางสขานะแม่พระนิพพานอยู่ในปราสาทนางสขา แน่เป็นลักษณะของกายของพระองค์นะ ว่าใจของพระองค์นั่นนะคือหมายความว่า องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคแม้เทศนาวหารนะล้วนแต่เป็นพระนิพพานนะนั่น ทรมานพระเจ้าคีห้าแสดงธรรมจักรนะโอวาทพระองค์ออกจากพระโอษฐ์นะในราคาสูงให้ พระเจ้าคีสำเร็จได้นะสำเร็จมรรคผลนิพพานได้แน่ทีเดียวนะนั่น วจีนะมานาพระทัยของพระองค์ก็เป็นพระชาติพระนิพพาน ปองสวยมีหมอกวิมุตติในความสุขเกษมนั่นนี่แหละเราในมนต์องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคมาชาติพันธุ์สามชนิดมาในเรือนของเรานะนั่น หากว่าพระองค์มาอยู่ในเรือนของเราเช่นนั้นนะแม่เรือนของเรานะเด็กก็ไม่ว่าหนุ่มแก่ก็ไม่ว่าแม่ชายหญิงก็ไม่ว่าแม่พระเจ้าพระสงฆ์สามเณรก็ไม่ว่าเนี่ย เรือนหลังนั้นนะมีเนี่ย มงคลใหญ่โตเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชมากแม่ มันคล้ายๆว่าเดชานุภาพของพระพุทธเจ้ามานั่งอยู่นะมันจุฟ้าเทียนะเดชานะพุทธ เดชะเดชาคุณของพระพุทธเจ้ามาสิงอยู่ในเรือนของเราเนี่ย เราก็นั่งอยู่ต่อหน้าพุทธสำนักเทียแม่เนี่ย ใกล้ชิดต่อพุทธสำนักนะแม่ ได้รับสัมผัสของพระองค์นะกลิ่นหอมเนี่ย ไม่เหมือนหอมเหมือนกับดอกไม้นี่ดอกหอมดอกไม้มีกลิ่นอันเดียวนั่น กลิ่นของสมรสมัน108นะหอมมาถึงใจเดียวนะนั่น ไม่ละไม่ละ เราก็บริกรรมพุทโธพุทโธเล่งเข้าไปนะนั่น ไม่ขาดระยะนะนั่น ภาวนาพุทโธนะ แล้วทีนี้นะพอในพุทโธยังไม่พอความต้องการทำให้ชำนาญยิ่งกว่านั้นนะเพื่อประกอบนะ ความกำลังของจิต จะเข้าไปหาสมาธินี่นะ กำลัง ภาวนาพุทโธพุทโธนะประชุมกันใหญ่โตนะนั่น ทำให้มากด้วยทำให้ชำนิชำนาญด้วยนะนั่น นิวรณ์มันออกไปแล้วนี่นั่น ภาวนาพุทโธพุทโธยิ่งๆไปอ้าวอำนาจพุทโธหัวใจมันจีกขวักขวักลงไป จีกขวักขวักนั่นเนี่ยมันพร้อมด้วย แสงสว่างหนึ่ง มันพร้อมด้วยสติหนึ่งนะนั่น จิตควักนะบรรลุลงไปนะ ไปถึงที่สุดของจิตนะสงบจะแล้วเนี่ย ในไอ้ความสงบอันนี้ราคาสูงที่สุดสูงที่สุด มาจิตของบุถุชนมันคิดไปลอยแปรเที่ยวนะอย่างพระอริยเจ้าถ้าไม่คิดไม่นึกเนี่ยนะมันซุกชนทั้งขนาดนั้นนะเปรียบมันลิงนะนั่น มนุษย์ว่าเลือกว่าลิงเป็นสัตว์ที่ซุกชนนะไม่อยู่เป็นปกติยกยกแยกแยกนะนั่น นี่แหละหัวใจของบุถุชนคล้ายคลึงกับลิง หากว่าจิตสงบแล้วในราคาสูงมากสูงมากมันคล้ายๆได้ทรัพย์ สมเด็จพระบรมจักรพรรดิ7 ประการใช่ไหมนั่น ของเหลงนะให้สงบได้นะจิตมนุษย์นะมัน ออกจากความเป็นลิงแล้วเนี่ยเป็นมนุษย์นะความสงบนะ ความสงบอันนี้แหมมือสติ มือสัมปชัญญะรักษาความสงบนะนั่น อยู่ในมองนะ ของพระพุทธเจ้านะมีหิริ ละอายพระองค์ไม่กล้าทรงจิตออกจากนอกนะโอตปะเกรงกลัวพระองค์นะนั่นใกล้ชิดพระองค์นะนั่นเข้าสมาธิได้ง่ายที่สุด เมื่อเข้าสมาธิเช่นนั้นจิตสงบแล้วอย่างที่กล่าวนะ ในละ เพ่งโดยความสงบนะอย่าให้มันหายไปนะ ได้ทรัพย์สมบัติอย่างดีแล้วไอ้ความสงบอันนี้นะ เพ่งอยู่เช่นนั้นเพ่งอยู่เช่นนั้นพราหมณ์เพ่งอยู่ย่อมแก้ความสงสัยได้ เพ่งไปเพ่งมาเกิดนะ ความรู้ความฉลาดมันซ้อนขึ้นมานะมันพอขึ้นมาซะแล้วเนี่ยสิ่งใดไม่รู้ก็ไม่สิ่งใดไม่รู้ก็รู้ขึ้นมาสิ่งใดไม่เห็นก็เห็นขึ้นมา อาจารย์ของธรรมะเสียแล้วเนี่ย นี่แหละนะขอให้เพ่งอยู่เช่นนั้นทำอยู่เช่นนั้นนั่น แล้วทีนี้เกิดปิติซะแล้วเนี่ยเบากายเบาใจนะนั่นแต่เห็นตัวใหญ่คลุมนะ ปิติอันนี้นะสำคัญมาก บางคนนะน้ำตาไหลนะบางคนก็สะอื้นทึกๆนะบางคนนั่งนี่หงายหมาตูมตูมตูมนะนั่น มันแรงนะไอ้สตินะนะไอ้ปิตินะแรงนั่นนี่แหละท่านอาจารย์มั่นท่านกล่าวปิตินี่นะเป็นอาหารของจิต หากว่าใครนะมีปิติอย่างที่กล่าวมานั่น ปิตินี่มันไม่ร้อยนะ108มันปิติมันคล้ายคลึงกับกิเลสของเรานะนั่น อาตมาพูดนี่พูดเพียงเอกเทศนะให้ฟังนะนั่นปิติมันจะมีถึง108เดียวนี่ นี่แหละเกิดปิติปิติเรียนปิติให้ฉลาดในปิตินะ พระแมนองค์ไหนนะ แม่อุบาสกอุบาสิกาคนไหนฉลาดในปิติแม่ ปราบเพรียงมากเพียงนั้น ไม่ธรรมะดวงจิตนะฉลาดในพระพุทธวจนะ แม่งดไปแล้วนั่น นิมิตมันจะขึ้นมานะไอ้สัตว์ไอ้ความเป็นบ้านะนั่น ภาวนาแล้วก็เห็นนั่นเห็นนี่เที่ยวนั้นแม่เห็นคนนะคอขาดวิ่งเข้ามานะกลัวเนี่ยใจหายไปนะไม่อยากภาวนาอีกกลัวเป็นบ้านะนั่น บางทีได้เห็นปราสาทมาลอยมานะเดินจงกรมอยู่วิ่งใส่นะนั่นไม่สถานะที่ต้องสัญญาวิปลาสกิริยาที่เป็นบ้านะนั่น ไม่มัดทั้งหลายนะมันเกิดมาเฉพาะดวงจิตท่านอาจารย์มั่นอาการของจิต มันคล้ายๆกับเด็กนะเด็กเล่นเงาของตัวนะเราไต่ไฟคืนยกยกเด็กๆมาเล่นเงานะนั่น นี่แหละให้เห็นเนี่ยเป็นเช่นนั้นนะ เงาอันนี้นะมันไม่เที่ยงนะ มันทุกขังอนิจจังอนัตตามันไม่มีปรากฏอยู่เรื่อยๆนะมันน่ะหายไปนะให้คล้ายๆก็เราดูหนังนะดูหนังนะหนังเรื่องนี้ โผล่ขึ้นมา โลแจง แล้วทีนี้มันงดไปเรื่องใหม่เกิดขึ้นมานี่นี่แหละอุบาสกอุบาสิกาพระเณรต้องรักษาจิตด้วยวิธีนี้เทียมนะ เมื่อทั้งหลายเกิดขึ้นมานะเอาใจลักษณะประหารนะ ทุกขังอนิจจังนันตาในตอนนี้แก่นะแก่นิมิตนะมันไม่เที่ยงมันก็หายไปนะไม่ทำให้บุคคลคนนั้นเป็นบ้าได้นะ ได้ประการบ้ามาเนี่ยคือท่านอาจารย์มั่นท่านว่า เกิดสัญญาวิปลาสในทวนกระแสเข้ามาดวงจิต ทวนกระแสมาแล้วตั้งสมาธิอยู่อ้าว สติมันคุมไม่ได้หายนั่นเนะในตอนหนึ่งท่านอาจารย์มั่นท่าน แสดง มันออกไปนะ มันสัญญาวิปลาสออกไปมันคล้ายๆกับว่าเรานั่งเก้าอี้นะเราออกไปแล้วมารมาแทนนะนั่นมันเข้าไม่ทันมันเข้าแทนนะนั่น แล้วถ้า เรามาเข้า มันนั่งไม่ได้มารมันแทนนะมันก็ง่วงที่นะสงสัยใหญ่โตเลยนะนั่นไม่เป็นเสียจริตที่นะ ไม่ละอย่าไปถึงทุกขังอนิจจังอนัตตาของชีวิตนะนั่น ประหาร ไอ้สัญญาวิปลาส สัญญาวิปลาสนี้เกิดขึ้นแล้วนั่น นี่แหละทำให้เป็นมานะ คนอยากไม่รับพิจารณาปฏิภาคในมิตรเนี่ยแยกกายนะมั่งกายนะมั่งกายให้กองกับมรรคนะ มรรค มันอย่าเห็นชอบดำริชอบเห็นชอบมันเห็นว่าร่างกายเนี่ยมันไม่เที่ยงนี่เป็นเข้าไปแล้วนะทำงานตึงตังเราคำหัวใจอยู่นะนั่นมันออกทางก้าวทวารไปกี่หูกี่ตาอุจจาระปัสสาวะนี่แหละพระอริยเจ้าท่านเห็นเรื่องที่นี้ท่านไม่เพลิน ไม่เพลินในความราคะโทสะมหาที่เห็นในตอนนี้สะทดใจเดียว เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระองค์ตรัสว่าคนไหนเห็นธรรมคนนั้นเห็นตถาคตนะมันเห็นปฏิภาคนะเม็ดมันไม่เที่ยงเลยนั่น มันเป็นต้นของวิปัสสนา มันไม่เที่ยงเลยนะเห็นกระดูกนะเห็นอะไรนะนั่นเห็นมันขยายออกนะนั่นทีนี้นิพพิทยานความเบื่อหน่ายหน่ายมากที่สุดผัวต้องหน่ายเมียเมียต้องหน่ายผัวนะออกพากันออกบวชนะมันไม่หอมกามใช่แล้วเนี่ยมันปรงกรรมฐานหาได้นะนี่ แหละสำคัญในตอนนี้เทียมใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นตถาคตนะใครเห็นตถาคตคนนั้นเห็นธรรมนะนี่ นี่ทีเดียวสำคัญมากทีเดียว ไม่เห็นในตอนนี้อ้าวกลายเป็นก้อนอยู่นะนั่นมันหวงอยู่นะนั่นมันรับวิทยุนะนั่นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะภายนอกภายในมันประสานกันนะ ผู้หญิงเห็นผู้ชายนะ มันติดเลยนะติดวรรณะนะนั่น ผู้ชายรูปร่างเช่นนั้นสูงต่ำอย่างนั้นอัธยาศัยงั้นผู้หญิง เกิดความชอบใจใช่แล้วตัณหากลึงแล้วนั่น ผู้ชายเห็นผู้หญิงก็โดดเดียวกันแต่งงานกันแน่ มันไม่เห็นธรรมะแน่ มันผิดนะนั่น ปัญญาเห็นชอบดำริชอบเจรจาชอบมันไม่ชอบมันผิดนะมันเดินทางผิดนะมันไม่เห็นตามธรรมชาติพระธรรมนะ มันของไม่เที่ยงทุกขังอนิจจังอนัตตามันไม่เห็นเช่นนั้นนะมันหอมกามนะนั่น ไม่ละมันทุกข์มากเหลือเกินมันแก้ไขมากเหลือเกินไม่เห็นผิดเนี่ยมันเข้าป่าเข้าดงเข้าดอนขวกหนามมันมากเนี่ยนั่น มันไม่เห็นชอบนะหนทางของพระอริยเจ้านะปี8 เส้นนะปัญญาให้ชอบดำริชอบเจรจาชอบการงานชอบตั้งสมาธิชอบนะมันไม่ชอบเนี่ยมันโกงในจิตนะนั่นมันชอบนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะ มันเห็นกามนะมันติดในกามนะอ้าวเมียของเราผัวของเราอ้าวลูกหลานของเราอ้าว หาเงินได้ทางสุจริตก็หาได้เป็นการดีหาไม่ได้ก็หาทางสุจริตแล้วนี่ ค้าขายก็สุจริตแล้วเนี่ยซื้อถูกขายแพงนะโกงนะนั่น ในละฉันใดเนี่ยให้เราตกนรกได้ทีนะนั่น อุบาสกอุบาสิกาสมัยนี้กับสมัยก่อนในกรียุทธมันผิดกันมาก ไม่เกนะในกรียุทธนะข้างพุทธกาลโน้นนะแม้ท่านสื่อตรงต่อธรรมวินัยนั่น ทีนี้มันโกงแน่ไปค้าขายไปโกงจึงรวยเนี่ยไปศึกสงครามไปฆ่าคนเนี่ยมันเอาตำรา นอกมาสอนจิตนะนั่นไม่เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนจิตนะจิตมันจะลงยังไงจิตไม่เห็นธรรมนี่นะ ในละนะพิจารณาโดยธรรมะในที่นี้นะหนังสือมุตไทยของท่านอาจารย์มั่นนะ มันสว่างโล่ทั้งกลางวันกลางคืนสว่างแต่ภายใน ศีรษะลงไปถึงเท้าแต่เท้าขึ้นมามันสว่างนะ สว่างด้วยความโลภความฉลาดความเห็นนะนั่น ข้างนอกก็สว่างนะต้นไม้ภูเขามันเคลื่อนที่มันไอจังทุกขังอตาไม่เที่ยงนะ สว่างอยู่นะนั่นต้นไม้เนี่ยนั่น ต้นไม้สอนพระให้เป็นอรหันต์ก็ได้เนี่ยใบไม้นะ ในสมัยใดนะพระ ท่าน อยู่ในรุกขมูลใต้ต้นไม้นั่น เห็นใบไม้เปลวลงมานะมาท่านโอปนิโกมันน้องเป็นดวงจิตนะนั่นทำปัญญานะมันไม่เที่ยงคือปล่อยของอวัยวะทุกส่วนอ้าวใบไม้สอนพระให้เป็นอรหันต์เสียแล้วนี่นั่น มันอยู่ข้างนอกก็มีข้างในก็มีนะข้างนอกก็ไม่เที่ยงข้างในก็ไม่เที่ยงมันเหมือนกันนี่นั่น สว่างภายในก็สว่างโลกกลางวันกลางวันกลางคืนข้างนอกก็สว่างนะนั่นมันเรามันไม่สว่างเลยนะมันสว่างแล้วมันปกปิดนะนั่นมันมืดครึมนะนั่นมันทำความชั่วได้108นะน่าสร้างนรกใส่ตัวเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานใส่ตัวเนี่ยนั่น เมื่อพยานในพระไตรปิฎกนะในศาสนาสมณโคดมนะ มีพระสององค์ดับนรกได้ พระมาลัยหนึ่งนอพระชินโนรสนะพระโมคคัลลาสององค์ในพยายามนรกบ่อยๆนะเวลาท่านปล่อยดมาสัตว์นรกนะ ได้รับความสุขนะไฟดับนะ ดับนะหายใจได้นะแต่ก่อนนะมันปัดมันป่ายมันร้องครางอยู่ในกองไฟนะนั่น ทีนี้พระเถระท่านสององค์ท่านองค์ใดองค์หนึ่งไปนะนั่นมันดับนะมาในระยะนี้นะ สัตว์นรกร้องทุกข์ต่อพระเถระทั้งสอง ขอให้พระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่นานข้าพเจ้าได้รับความสุขนะนั่น พระเถระสององค์นะองค์ใดองค์หนึ่งนะนั่น เพราะยังไงพระโมคคัลลานี่อยู่ใน เขตพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ พระมาลัยนะคนพระองค์นิพพานไปแล้วนะเกิดขึ้นทีหลังนะนั่น เกิดขึ้นทีหลังร้องทุกข์ต่อพระพุทธเจ้าขอพระองค์อยู่ที่นี่ขอท่านอยู่ที่นี่นานข้าพเจ้าได้รับหายใจ รับลมหายใจสบายนะ อ้าวพระเถระองค์ใดองค์หนึ่งสององค์นะร้องทุกข์ต่อ สัตว์นรกว่าไม่ได้ไม่ได้ เพียงว่ามนุษย์เนี่ยมันนิดเดียวมันต้องตายนะท่านนะตกนรกนะตั้งกับตั้งการทรมานถูกยกไม่ได้ต้องลากลับนะนั่น ระหว่างนั้นสัตว์นรกมาลองเกลียวกราว ขอฝากมาไปหาพี่ๆน้องๆในมนุษย์โลกนะเดี๋ยวนี้ปู่ย่าตายายตกนรกเสียแล้วทำกรรมชนิดนั้น เดี๋ยวนี้ลูกหลานตกนรกเสียแล้วทำกรรมชนิดนั้นที่นั่นนะนั่น ขอฝากไปพูดให้ฟังนะญาติโยมนะของข้าพเจ้าอยู่มนุษย์โลกนะ อ้าวพระเถระนะออกจากนรกนะ มันปลุ่มปล้ำปลุ่มปล้ำเถอะนะทั้งปัดทั้งปลายทั้งร้องทั้งคางเถอะนะ พระเถระมาบอกมนุษย์โลกพากันลงห้องลงหายเทียวลูกหลานให้ตกนรกเช่นนั้นปู่ย่าตายายตกนรกเช่นนั้นเทียวนะนั่น นี่แหละ <coughs> มันแก้ไม่ได้แต่ต้นมือนั่นมันสายกันไปแก้ได้ยังไงนะมันทำความชั่วแล้วเนี่ยแล้วเทมาติดตารางแหมเราไม่ทำใช่ดีกว่านั่นนี่ฉันไหนก็ได้ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้มากเราเป็นอุบาสกที่ดีเป็นอุบาสิกาที่ดีนะรับราชญาติมาจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนะอ้างในพระไตรปิฎกนะ <coughs> สมัยพระองค์เข้านิพพานในกุสินาราในครั้งนั้นนะ ดูกราสงนะอุบาสกอุบาสิกานะนั่น เดี๋ยวในตถาคตจะลาพวกเธอเข้านิพพานนะ แต่ก่อนศาสนาตถาคตปกครองเดี๋ยวนี้ให้สงฆ์ปกครองเลยนะ เดี๋ยวนี้ให้อุบาสกอุบาสิการับราชญาตินะ ถวายแสดงปัจจัยสี่นะทนุบำรุงศาสนาให้เต็มไม้เต็มมือนะนั่นพระเจ้าเป็นสงฆ์รักษาปฏิโมกข์นะนั่น สืบ อายุของตถาคตนะนี่เข้านิพพานนี่ในละไอ้มรดกอันนี้นะไม่ใช่มีแต่พระรับมรดกเนี่ยคณะอุบาสกอุบาสิการับมรดกเหมือนกันนี่นะ เพราะนั้นอุบาสิกาอุบาสกอุบาสโกซึ่งแปลว่า โลกของพระพุทธเจ้ามงกุฎราชกุมารชื่อเป็นชื่อใหญ่ชื่อใหญ่นะ ผู้หญิงราชธิดานะเป็นอุบาสิกาเป็นราชธิดาของพระพุทธเจ้านะนั่น ไม่ อุบาสกอุบาสิกานะที่นี้ใจสูงสูงด้วยธรรมะสูงด้วยศีลสูงด้วยการบำเพ็ญทาน แล้วก็อุบาสกอุบาสิกานะที่นี้นะ เป็นมงกุฎราชกุมารเป็นราชธิดาเนี่ย สวย สมบัติหน้าแทนพระองค์สมบัติมีสองเทเนสสมบัติโลกีนะ โลกีนะเทเนนะมันไม่เที่ยงนะนั่นอย่างกษัตริย์ตายลงไปแล้วนั่น มันไม่เที่ยงต้องตายนะนั่นกุลบุตรรับแทนนะอย่างกรุงราชคฤหะ พระยาพิสารท่าภริยาเธอสวรรคตลงไปแล้วพระเจ้าศัตรูแทนถูหราใหญ่เนี่ยพราหมณ์มหาศาลหนึ่งเศรษฐีมหาศาลหนึ่งเธอนั่นตายลงไปแล้วกุลบุตรรับแทนนะไอ้มรดกอันนี้อันองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระองค์ตรัสว่า บางครั้งเธอตายก่อนมรดกนะ บางครั้งเธอไม่ตายเธอครองมรดกไปนั้นนะ มรดกของเธอมันไม่เที่ยงนะมันฉิบหายได้โจรภัยหนึ่งอัคคีภัยหนึ่งอุทกภัยหนึ่งราชภัยหนึ่งนะสู้มรดกของตถาคตไม่ได้การบำเพ็ญทานออกไปแล้วนั่น เกิดมาได้พบได้ชาติใดนะร่ำรวยมาก การรักษาศีลได้แล้วรูปงามนะ ผัวเมียต้องงามทาสกรรมกรต้องงามไอ้วัวควายก็หนุ่มๆงามนะ นี่นะไอ้ความงามมันเกิดด้วยศีลนะนั่น แล้วทีนี้นะ มีปัญญานะพุทโธพุทโธนะกลึงในดวงจิตนะปัญญาไม่ใช่ พระพุทธเจ้าโง่เง่าเตาตูนนะฉลาดกลึงอยู่ในดวงจิตของเรานะนั่น นี่แหละฉันใดก็ดีนะทรัพย์อันนี้นะสำคัญมากนะหากว่ามัธยตนเนเข้าไปแล้วนั่นเกิดมาได้พบได้ชาติใดนะ เป็นคนกำพร้าอนาถานะถือกระเบื้องกะลาขอทานกินในท้องตลาดนะมาน่าอายเหลือเกินหากเป็นเช่นนั้นนะ แล้วทีนี้ผัวเมียเรือมาทุศีลทุศีลไม่มีศีลนะนั่น อ้าวหูหนวกตาบอดแล้วเนี่ยอวัยวะพิการเนี่ย เป็นขี้โทษคุดขังไปซะแล้วนั่น เมนาก็นาเฮือเขาเรียกว่านาเฮือนะในพระไตรปิฎกนะ ไม่ควายควายเขาแลนะ ไม่หมาหมาขี้เหือนนะควายเขาแลตาลอนะเซ็งไม่ประกอบเถอะนะเพราะไม่มีรักษาศีลนี่ไอ้ความงามไม่มีเนี่ยนั่น นี่ละ จนหนึ่งแล้วก็ไม่งามหนึ่งแล้วก็เง่าเต่าตนโง่เง่าเต่าตนไม่มีพุทโธเกิงในดวงจิตนะนี่ในสมบัติสามชนิดไม่เกิดขึ้นเสียแล้วนี่นั่น ไม่รวยนะไม่งามนะและไม่ฉลาดนะนั่น ไม่ละฉันใดก็ได้ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้มากหนังสือโมโตไทยท่านอาจารย์มั่นท่านกล่าวอักกังมนุษย์เสสุมนุษย์เป็นเลิศนะ เลิศได้ความเป็นหญิงที่นั่งอยู่ในที่เนนะเลิศได้ความเป็นชายเลิศพระเลิศเนนนั่น ธรรมวินัยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเป็นของเลิศนะนั่นอย่าเหยียบย่ำชาติของเราตกนรกนะเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะเหมือนนรกนะร้องทุกข์ต่อพระมาลัยพระมาลัยพระโมคคัลลานะนั่น มันแก้แต่ต้นมือแม้ สายได้แก้ไม่ได้นะนั่น นี่แหละ หากว่าญาติโยมอยู่ในมนุษย์โลกล่องไห้กันนะสัตว์นรกมันจะได้รับพักผ่อนนะได้พ้นจากทุกข์เปล่าไม่เห็นไม่ในพระไตรปิฎกนะ แต่อีกประการหนึ่ง ญาติโยมนะทำบุญอุทิศไปถึงนะกุศลนั้นส่งน้ำมาให้นะกำลังไฟไหม้อยู่นะไม่รู้จักกินนะนั่น เป็นอาหาร คือหมายว่ากรรมเป็นอาหารของสัตว์นะนั่น ตายไปเป็นควายนะหญ้าเขาหญ้านะเป็นอาหารของเขานะนั่น ตายตกนรกกรรมเป็นอาหารของเขานะนั่นตายขึ้นสวรรค์นะอ้าว ของทิพย์เป็นอาหารของเขานะนั่นนี่แหละฉันนายก็เลยขอให้ตั้งอกตั้งใจนะนั่นมาไอ้สวรรค์สวรรค์นะไม่ใช่เล่นนะมันคล้ายๆกับเตียงทองพระเจ้าแต่งไปแล้วนั่นเริ่มเพ่งเถอะนะนั่น มันใครพระองค์นะคน บาปมาขึ้นเตียงทองไม่ต้องการ เพราะมินะมันต่ำมันเอื้อมไม่ถึงเนี่ยนะเอามาสกุมาเสกาฉลาดเอาพระเอาแน่แน่ขึ้นเตียงทองนะนั่นสะอาดนะนั่นนั่นเกร่งเดินเกลือกนะสนุกสนานมากนะ แล้วทีนี้นะเราจะขึ้นเตียงทองได้ยังไงนะเรามาเทียตนีนะนั่น แล้วก็ทุศีลด้วยนะแล้วก็ไม่ภาวนาใช่ไหมเห็นนะมันต่ำมันเอื้อมไม่ถึงซะแล้วนี่นั่น ถึงแต่อุบาสกอุบาสิกาพระแน่นะ คนบาปหยาบช้าไม่ถึงได้ยังไงนะนั่นนี่แหละให้มีมนะสอนตนนะ มันตกนรกแปดอสุกาอย่าเลยเถอะอย่าให้ประสบเลยเรื่องนั้นนั่น ต้องเข้าวัดฟังธรรมจำศีลนะภาวนาพุทโธให้จิตสะอาดอย่านอนเตียงทองขึ้นสวรรค์ได้เลย สักโกสักโกแม่แปลว่าเลิศนะร่างกายก็เลิศวาจาก็เลิศน้ำใจก็เลิศนะนั่น ไปเกิดในสวรรค์นะ พวกเขาสี่ศอกเนี่ยไปเกิดนะกายของเทพขาวหนึ่งตึงเส้นหนึ่ง เครื่องประดับหลายร้อยดำเกลียนนะสนุกมากเลยนะร่าเริงมากนะสวรรค์นะไม่เมนะตำรวจทหารไม่มีโจรผู้ร้ายเนี่ยมีแต่คนมั่งมีสีสกใครจะไปรักของกันนะนั่น แล้วก็เวทีบันเทิงทั้งสี่ชนิดนะ ตายไปแล้วไหน กายเป็นสมบัตินะกายก็เลิศวาจาก็เลิศน้ำใจก็เลิศนะ ปราสาทอยู่ก็เลิศนะปราสาทของเธอนะนั่นเทพนะที่จะถึงปราสาทนะนั่น ไม่กระเดียงทวนนะเม กระเดียงทวนนะกระเดงนะนั่นแค่กระเดงนั่นนะ ลมพัดมาในสี่ทิศนะลูกกระดิ่งตีกระดิ่งแม่มันสนุกสนานมันคล้ายๆกับดนตรีเดียวนะนั่น สนุกมากนะที่นั่งถึงก็เลิศที่นอนก็เลิศที่ยืนก็เลิศนะนั่น แม้ละฉันใดก็ได้ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้มากนะอากังมนุษย์เสโสนะนะ อย่าขาดทุนนะมาค้าขายในมนุษย์โลกนะขาดทุนนะมิตรมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ให้ร่ำรวยสัมมาทิฏฐินะร่ำรวยนะนั่นเกิดมาในภพใดชาติใดร่ำรวยนั่น การบำเพ็ญทานเนี่ยดูที่อย่างพระเวสสันดรนะนั่น พระไม่เห็นกล่าวไปรับทักขิณทานของท่านนะเห็นได้คนทุกคนจรเป็นปฏิกาหกเป็นปฏิกาหกนะ พระเวสสันดรนะหัวใจปลำเนี่ยการบำเพ็ญทานของพระองค์นะนั่นทำให้แผ่นดินไหวถึง7 ครั้งนะนั่น ไม่ละสำคัญทานก็มีปฏิหารศีลก็มีปฏิหารภาวนาก็มีปฏิหารชำระจิตเปลี่ยนแปลงนะให้เป็นอริยะนะให้เป็นอริยะนะ แม้ละให้รัก